ครับ
อีกรอบนึง
เอานี่ก็ได้วันหลังมาเอาที่ตั้งกล้องมาด้วยนะ
พร้อมยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ ผมพาเข้ามาเยี่ยมชมอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ที่ ขอนแก่นภูผาม่านนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าน้ำตกน้ำตกตาดเต่านะครับ ซึ่ง มี บรรยากาศในการท่องเที่ยวเป็นธรรมชาติอย่างมากนะครับ น้ำอันนี้คือน้ำคลองนะครับ น้ำคลองจาก คลองธรรมชาติเลยนะครับ น้ำจะเป็นสีฟ้าเขียวๆนิดนึง นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามา ท่องเที่ยวนะครับ ในเขตของภูผาม่านนะครับ น้ำตกตาดเต่านะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ น่าน่าเที่ยวน่าชมมากนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง ปีใหม่นะครับ ปีใหม่กับสงกรานต์ผมกับครอบครัวก็ได้พากันมาเที่ยวนะครับ ผู้คนค่อนข้างเยอะเยอะเยอะมากนะครับ อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเรานะครับ ช่วยกันผลักดันพัฒนาให้เป็นแหล่งอีกหนึ่งท่องเที่ยวนะครับ เพื่อจะหาเม็ดเงินเข้ามาในหมู่บ้านเราเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและชุมชนนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่เกี่ยวข้องผู้มีอุปการะคุณทุกท่านเข้ามาร่วมพัฒนาหมู่บ้านเราให้ยั่งยืนและให้เป็นที่ ชื่อเสียงมีชื่อเสียงในประเทศไทยอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวส่วนท้ายคลิปนะครับ ทางผมจะพาชมบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับ สวยมากเป็นธรรมชาติมากนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ